ครับสวัสดีครับ วันนี้นะครับก็มาส่งงานมีด2รายการ นะครับ เป็นมีดนะครับเล่มเล็กนี่เป็นใบ5นิ้วครึ่งนะครับ งานตีร้อนจากเหล็ก โบลอนนะครับ ด้ามเป็นเขาควายดำนะครับแกะสลักเป็นเสือ นะครับพยัคฆ์อวตาร แล้วก็ฝักไม้พยุงครับ รัดหวาย ให้เรียบร้อย ตอกลายวายุครับ เล่มนี้มีเจ้าของแล้วครับ ของพี่วันเพ็ญจากนราธิวาสนะครับ ส่วนเล่มใหญ่นี่เป็นมีดที่ลูกค้า ส่งแบบมาให้ตีนะครับแล้วก็ ตอกลายวาลิน นะครับโลโก้กระทิงเบิกไพร ปอกกันลูกค้าส่งมาให้ครับ ด้ามก็ไม้ลูกค้าส่งมาให้ทำนะครับ ฝักก็เป็นไม้จำไม่ได้ว่าไม้อู่โลกหรือว่าไม้โมกนะครับลูกค้าก็ส่งมานะครับงานดีๆครับ ฝักสอง ฝักนี่ทรงไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็อีกด้านหนึ่ง นะครับเป็นของลูกค้าที่ สมุทรปราการนะครับส่งเหล็กมาให้ทำ ส่งเหล็กมาให้ตีนะครับ เป็นเหล็กสกัดจากญี่ปุ่น ตียากครับแข็ง แต่ยังไงก็ ไม่เกินความสามารถนะครับ สองเล่มมีเจ้าของแล้วครับสองเล่มนี้นะครับ ไซส์นี้นะครับผมยังเหลือใบมีดเปล่าอีก2ใบนะครับ ด้ามก็มีแล้ว อันนี้ที่เห็นขาวๆนี่คือเป็น เศษแป้งนะครับที่ ใช้ปัดเงา นะฮะ ก็เดี๋ยวยังไม่ได้เช็ดน้ำมันเดี๋ยวเช็ดน้ำมันอีกทีก็จะสวย นะครับก็ส่งงานกันครับวันนี้ ไซส์นี้นะครับมีด้ามแล้วมีปลอกกันแล้วมีใบมีดแล้วอีก2ชุดนะครับ ก็เหลือแค่ประกอบด้ามแล้วก็ทำฝัก ใครสนใจก็โทรมาครับที่ 0935629458 นะครับเดี๋ยววันจันทร์ก็จะส่งให้ลูกค้านะครับ ใครสนใจก็โทรมาครับ 0935629458 แอดไลน์มาได้ครับ จะได้ส่งรายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติมให้นะครับ โอเคครับขอบคุณมากครับทุกท่านที่ ยังไม่ทิ้งกัน ช่วงนี้งานออกมาน้อยครับเพราะว่าหันไปทำ เรื่องเกษตร เลี้ยงปลาสลิดครับกับหอยเชอรี่สีทอง ก็ตลาดดีครับ จำหน่ายพ่อพันธุ์แม่พันธุ์อย่างเดียวก็ไม่พอ ต้องขยายบ่อครับ มีดก็ เป็นงานเสริมนะครับเป็นงานอดิเรก ใครสนใจก็สั่งทำได้ครับ มีดกระทิงเบิกไพรนะครับ มีทั้งหมด4ลายนะครับ ดินน้ำลมไฟชอบลายไหนก็ add ไลน์มาคุยกันครับที่ 0935629458 โอเคครับสวัสดีครับ